สวัสดีครับ ช่อง BallkodPeak ช่วงรีวิวของพอดีวันนี้ไปเมืองทองธานีมานะครับ ก็เลยไปแวะ Outlet ที่เมืองทอง ก็ไปช็อปรองเท้ามา อ่า คู่ที่หนึ่ง Adidas นะครับ พอดีเป็นรองเท้าบาสนะ เป็นรุ่น Pro Model นะครับ อ่าพอดีรุ่นเนี้ยเราอยากอ่าอยากได้อยู่แล้ว อ่า ราคาเต็มมันนะสี่พันแต่เห็นในในเว็บลดอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพัน บาท ก็เลยไปดูเลยไปดูที่เมืองทองธานีพอดีเจ้าอ่าพนักงานในร้านถามว่าพี่อยากได้รุ่นไหนก็เลยเอารูปไปเขาดู เขาก็เอามาให้ดูเอ้ยดูแล้วเราก็ถูกใจนะ คือมันเป็นรองเท้าบาสนะ ได้ทั้ง outdoor indoor นะ แล้วที่สำคัญที่สุดอ่าทางร้านที่ Outlet เมืองทองได้มาในราคา พันสองร้อย บาท โคตรคุ้มคู่นี้นะครับ อ่า ถือว่าโดนใจอ่ะ ดีกว่าคุณไปซื้อรองเท้าก๊อปปี้นะครับ คู่ที่หนึ่งผ่านแล้วนะ คู่ที่สองอ่า เข้าช็อป Converse นะครับ ได้เซี่ยงไฮ้มา ไม่ใช่ขนมนะรองเท้า รุ่นนี้นะครับ อ่า ราคามือหนึ่งอยู่สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่า แต่ที่ช็อปลดนะครับ มันเป็นช่วงโปรโมชั่นมีช่วงสามร้อย เจ็ดร้อย แล้วหนึ่งพันชุดรุ่นนี้ได้มาในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ไซส์สี่สิบเอ็ด ขอบอกว่านุ่มมากลองใส่แล้ว อ่า ถือว่า อ่า คุ้มที่สุดนะครับสำหรับใครเป็นสาวก Converse ไปดูที่ Outlet เมืองทองได้นะครับ
มาจากที่เมืองทองธานี
อ่า ดีจริงรุ่นนี้ ต่อไปเป็นช็อปไนกี้นะครับ ได้กระเป๋ามา จริงๆก็ตั้งใจไปรองเท้าพอดี แต่ไปโดนโดนใจกระเป๋ามากกว่า ก็ราคาเต็มพันสองนะครับ ได้มาในราคาเก้าร้อยเก้าสิบสำหรับอ่านักกีฬาโดยเฉพาะนะครับ ใส่ถือโอเค ดีมากครับ วันนี้ BallkodPeak จบไปที่กระเป๋านะครับ ถ้าใครสนใจไปที่เมืองทองธานีนะครับ มีแบรนด์ดังๆเยอะนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ สวัสดีครับ